อ่ะทุกคนค่ะหลังจากที่เรากินอาหารเช้าเสร็จเนาะนะคะ แต่นะคะบางคนอาจจะกินเยอะกินน้อยบางคนอาจจะเอ้ยมีปัญหาเรื่องหุ่นนะคะ เรื่องแบบว่าเฮ้ยสัดส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าท้องต้นแขนไขมันส่วนเกินอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเกิดปัญหาขึ้นกับทุกคนแน่นอนนะคะ ปัญหานี้และแน่นอนค่ะนะคะบีนะคะ มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้กับทุกๆคนนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะวันนี้เราจะเลือกกินเป็นนะคะ เอส เอ็ม นะคะชานม เอส เอ็ม ชานมบอกได้เลยนะคะว่ามีส่วนผสมของคอลลาเจนด้วยนะโอ้ที่สำคัญนะคะ เมื่อเราดื่มเข้าไปเนี่ยนะคะ หุ่นเรานะคะ มันจะแบบว่าเปลี่ยนเออหุ่นจะเปลี่ยนไซส์จาก L เป็น M จาก M เป็น S อะไรประมาณนี้นะ ตัวนี้นะคะลดอาการทานจุกจิกสำหรับคุณทั้งหลายที่ชอบเฮ้ยทานอาหารแบบเฮ้ยจุกจิกจุกจิกจุกจิกอ่ะเออ มันก็เลยเป็นหนึ่งสาเหตุทำให้เรานะคะ มีไขมันสะสมเยอะทำให้เราแบบเอ้ยอ้วนขึ้นนะคะ คนที่เคยกินอ่าพวกยาลดน้ำหนักที่มียาถ่ายผสมอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะจะบอกว่านะกินของพวกนั้นนะคะ บอกเลยนะคะว่าประสบการณ์ตรงจากเพื่อนของบีเองนะคะเขาเคยกินแล้วเกิดโยโย่เกิดขึ้นจะแกพอเลิกกินแล้วเกิดโยโย่เกิดขึ้นนะ แต่ของเรานะการันตีได้เลยว่านะกินแล้วหุ่น fit firm ผิวพรรณกระชับบางคนเนื้อยงเนื้อหย่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ รับรองการันตีได้เลยนะคะ ว่าเมื่อคุณทานอาหารเออไอกินเนี่ยดื่ม เอส เอ็ม สมส่วนเนี่ยรับรองว่าหุ่นของคุณจะเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะ เออนะคะ ลดน้ำตาลนะคะโอ้แบบว่านะคะพวกคอเลสเตอรอลเนาะแล้ว ให้พลังงานทดแทนร้อยแคลนะคะ พวกที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยนะคะ เวลาทำงานเยอะมากจนแบบว่าอุ้ยร่างกายมันสะสมไขมันไว้เยอะนะคะ คือแนะนำให้คุณกินเลยค่ะ เอส เอ็ม สมส่วน อืม บอกได้เลยนะคะว่าหนึ่งกล่องเนี่ยมีสิบซองเนาะ มีสิบซองสำหรับใครที่นะคะต้องการที่จะลดหุ่นเป็นจริงจังนะคะ แนะนำให้กินแบบ อย่างต่อเนื่องทุกๆวันวันละสองซองหลังอาหารเป็นนะคะเวลาหนึ่งเดือนรับรองได้ว่านะคะ สัดส่วนของคุณจะลดลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นแขนต้นขาสะโพกนะคะ อะไรก็แล้วแต่ไขมัน ก็จะสลายหายไปนะคะ ระบบเผาผลาญในร่างกายดีขึ้น และโดยเฉพาะกิน เอส เอ็ม สมส่วนเนี่ยเขาอย่างที่บอกไปเขามีส่วนผสมของคอลลาเจนเนาะเขาจะทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้นด้วยนะคะ สุขภาพที่ดีนะคะ มันต้องเป็นสุขภาพที่ดีจากภายใน ออกมาสู่ภายนอก เท่านี้เราทำงานหนักเราหาเงินเรามีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สุขภาพของเราไม่ดีนะ อ่านะคะอ่ะเอิงเอยนะคะ คุณขานะคะ เราก็นะจะไปต่อลำบากเนาะเมื่อเราสุขภาพไม่ดีฉะนั้นแล้วนะคะ อย่าไปห่วงนะคะการดูแลสุขภาพ และถ้าสำหรับใครที่ต้องการลดหุ่นจริงๆนะคะ มีจัดโปรโมชั่นให้นะคะสามกล่อง หนึ่งพัน บาทแถมฟรีแก้วนะคะ โปรแกรมจิตหนึ่งใบนะคะ อืมนะคะ ส่งให้ฟรีอีกด้วย และสำหรับใครที่เอ้าอยากจะลดหุ่นด้วย เฮ้ยอยากที่จะมีรายได้ด้วยนะคะ คุณนะคะ เออทักเข้ามาได้เลยค่ะ เปิดรับคนช่วยโพสต์ขายไปอีกนะคุณขารีบๆเร่งๆกันหน่อยนะคะ คุณขาเวลามันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก เวลามันเปลี่ยนไปไวอย่าปล่อยให้สุขภาพของคุณเสื่อมโทรมเพราะถ้าวันนี้ร่างกายคุณเป็นอะไรไปแน่นอนอยู่แล้วค่ะ มันมีผลกระทบกับชีวิตของคุณร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะอ่ะสำหรับใครที่สนใจก็ พิมพ์ไว้เม้นไว้นะคะหรือทางสามารถทักแชทหรือ add ไลน์มาได้เลยเดี๋ยวจะทิ้งนะคะช่องทางการติดต่อไว้ให้เปิดโอกาสให้กับตัวเอง รักตัวเองดูแลตัวเองถ้าอยากเป็นคนมีเสน่ห์อยากเป็นที่รักของผู้คนอยากจะให้คนรักเราก็ต้องเริ่มจากการที่เรารักและดูแลตัวเองนะคะแล้วคุณก็จะดึงดูดนะให้ผู้คนเข้ามารักคุณเองฉะนั้นแหละนะคะไปไปจบฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปหากินนะนะคะรับรองว่าหอมกลุ่นอร่อยนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลจ้าอ่าใช้ความหวานแทนอ่าใช้ความหวานจากธรรมชาติอะเนาะอืมนะรับรองอร่อย confirm